ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Kitchen Stadium ของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ เชฟผู้ท้าชิงของเราวันนี้นะครับผมเป็นเชฟที่อยู่ในวงการอาหารจีนมากว่า 20 ปีนะครับความสามารถของเขาความเก่งของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเก็บเกี่ยวมาจากประสบการณ์ล้วนๆจนวันนี้นะครับได้เป็นหัวหน้าเชฟจากภัตตาคารที่ได้ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลกนั่นก็คือภัตตาคารมังกรหลวงนั่นเองแถมเขายังมีอารมณ์ขันนะครับเป็น character ส่วนตัวด้วยเขามั่นใจแค่ไหนไปพบกับเขาเลยครับเชฟฉีครับ นะครับ พี่ฉีเรื่องความไวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะมาจากภัตตาคารที่ลง Guinness Book ด้วยนะครับว่าเป็นภัตตาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแขกที่มาทานเนี่ยต่อคืนต่อคืนที่เป็นพันๆเนาะ
ครับผม
ต้องมีความว่องไวในการทำอาหาร
ครับ
ทางพี่ฉีนี่ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเชฟที่คอยพลิกแพลงสูตรอาหารตลอด
ครับ
นะครับผมคิดคอนเซ็ปต์ใหม่ๆขึ้นมาแต่ว่าไม่ทิ้งความเป็นอาหารจีน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับมาอยู่ในวงการอาหารจีนนี่ตั้งแต่
16อายุ16ปี
อายุ16นะครับก็ 20 กว่าปี
ครับ ครับ
อ่ะถามอีกทีมั่นใจไหม
มั่นใจครับเต็มร้อย <laughs> ครับผม
เต็มร้อยนะครับ <laughs> เนี่ยนะแกจะเป็นคนขำๆอย่างเงี้ยนะครับมั่นใจ
รอดูครับเต็มร้อยครับ <laughs>
เต็มร้อยครับโอเค ถ้างั้นมาดูกันว่าวันนี้เรามีเชฟกระทะเหล็กท่านไหนบ้างครับ
และพวกเขาเหล่านี้คือเชฟกระทะเหล็กจาก Kitchen Stadium เวทีการแข่งขันทำอาหารระดับประเทศ ที่พร้อมจะต้อนรับผู้ท้าชิงทุกคน เชฟกระทะเหล็กอาหารจีน เชฟชัยเทพ เชฟกระทะเหล็กอาหารยุโรป เชฟเอียน เชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่น เชฟบุญธรรม เชฟกระทะเหล็กอาหารไทย เชฟชุมพล
เชฟฉีครับ จะท้าชิงกับ Iron Chef ท่านไหนครับ
ผมมั่นใจฝีมือในการทำอาหารจีนของผม ผมขอท้าชิงเชฟชัยเทพครับ
เชฟมิสเตอร์ลีหรือเชฟชัยเทพ สุดยอดเชฟกระทะเหล็กอาหารจีน กุนซือผู้รอบรู้วัตถุดิบ ผู้เชี่ยวชาญการทำอาหารจากต้นตำรับแดนมังกร จากผู้กำกับดูแลอาหารและเครื่องดื่มแห่งภัตตาคารอาหารจีนในโรงแรมระดับ 5 ดาว สู่การลงครัวเรียนรู้ศาสตร์การทำอาหาร ด้วยเทคนิคและความเอาใจใส่ในรสชาติทำให้เชฟชัยเทพรอบรู้คุณสมบัติของวัตถุดิบจนสามารถบอกได้ว่าวัตถุดิบแต่ละชนิดเหมาะจะทำอาหารประเภทไหน และในสัปดาห์นี้ท่านประธานก็ได้เกิดจุดประกายความคิดขึ้นมาว่า ถ้าผมจำไม่ผิดในดินแดนแห่งสยามประเทศ มีวัตถุดิบชนิดหนึ่ง นิยมเพาะเลี้ยงกันมาช้านาน เป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่าย และทำอาหารให้อร่อยได้อย่างหลากหลาย และในวันนี้ผมก็อยากให้เชฟของประเทศไทย ได้ลองสร้างสรรค์ความแปลกใหม่ให้กับโจทย์วัตถุดิบตัวนี้ดูเช่นกัน
เชฟฉี คุณคิดว่าความแตกต่างระหว่าง ชัยชนะและพ่ายแพ้นั้น คุณคิดว่ามันแตกต่างกันอย่างไร
การแข่งขันผมคิดว่า ต้องมีแพ้ต้องมีชนะ ถ้าแพ้ผมก็คิดว่า เป็นประสบการณ์ของผมอีกอย่างหนึ่งที่ได้เรียนรู้ตรงนี้ ถ้าชนะ ผมคิดว่าผมมีความโชคดีในตรงนั้นครับ
เชฟชัยเทพล่ะครับ คุณคิดว่าชัยชนะและพ่ายแพ้นั้น มันแตกต่างกันอย่างไรครับ
ผมว่าไม่มีความแตกต่างฮะเพราะเราอยู่ในอาชีพเดียวกัน
และวัตถุดิบหลักวันนี้ ก็คือ วัตถุดิบหลักวันนี้ก็คือ เป็ดครับ
ศึกแห่งศักดิ์ศรีของเชฟหนุ่มที่เริ่มอาชีพจากศูนย์ไต่เต้ามาทั้งชีวิต และหมายมั่นจะขอโค่นบัลลังก์ของเชฟยอดฝีมือที่เพียบพร้อมอย่างเชฟชัยเทพ ความมุ่งมั่นของเขาจะคว้าชัยเหนือเชฟกระทะเหล็กได้หรือไม่ห้ามพลาดครับ